ดีก็ให้เบิ้ลวะ
เอาลัทธิอะไรนะ
ลัทธิหน้าหม้อ
ลัทธิหน้าหม้อ
เออ
คำขวัญมันว่างี้
คืออะไร บริการฟรีทำดีให้เบิ้ล
บริการฟรีทำดีให้เบิ้ล
เออ
ใครจะเป็นเจ้าของลัทธิเหรอทีนี้
สามคนนี่แหละสามลัทธิสามคนเนาะ
เจ้าพ่อเจ้าแม่
สามคนเลย
เออนี่เจ้าคณะ รอง
เจ้าพ่อเจ้าแม่
<laughs>
แล้วเราจะขึ้นเป็นแบบว่าเป็น หลวงปู่หรือว่าครูบาหรือว่าจะเป็นหลวงพี่ล่ะ
ไม่เราไม่เอาเกี่ยวกับไอ้นี่
แมวกูบูแมวแมวขนาดนั้นแมวปูแมวผู้บ้าแมว
ภาษาง
เออ
ภาษาง
เอา
ภาษาง
ภาษาง
เราเป็นภาษาเหรอ
เอา เออ
ภาษางสมชายภาษางแบงค์ภาษางกร
แล้วเราต้องห่มเขียวหรือห่มขาวไหม
ผมชมพู
ห่มชมพูไปโลดเออ
เออ
แล้ว
เอาไปโลด
สีต้องใส่สีชมพู
แล้วก็
เออ
เวลามาเข้าลัทธิจะไม่มีใครมองเห็นเลย
เออ มองไม่เห็นเพราะเราปิดประตู
มองไม่เห็นเออ
เราปิดประตูใช่ไหม
เราปิดประตูสีอย่างเดียว
<laughs> โอ้ยปิดประตูที่อย่างเดียว
เอามองไม่เห็นหรอปิดประตูหรอสีอย่างเดียวเลย
เออ
บริการฟรี
เสียงก็จะไม่ได้ยินเลย
บริการ
เสียงก็ได้ยินเก็บเสียงห้องเก็บเสียงว่า
เก็บเสียงทำอย่างดีเลยเก็บเสียง มันน่าได้เหมือนกันนี่ เนาะ ดีไม่ดีเรา
ถ้าทำดีเบิ้ล
มาดีเราเผยแพร่เป็นภาษาอังกฤษไปด้วยเนาะให้เขาแปลด้วย เรานี่ ชาวต่างชาติอาจจะมาด้วยนะ
ถ้าเกรดเอนี่เบิ้ลฟรีตลอดชีวิต
เจ็ดเอเบิร์ดฟรีตลอดชีวิต
รับเฉพาะคุณหญิงคุณนายนะ
รับเฉพาะคนหญิงคนนาย
รับเฉพาะคุณหญิงคุณนายอีกต่างหากโอ
คน้ไม่มีตังค์ห้ามมา
ตายตายเฮ้ยคนไม่มีตังค์ง่ามมา มันบอกไม่ได้แล้ว
เอาทำฟรีเนาะมีตังก็เอาคนทำฟรีไหม
เออทำฟรีไม่มีตังค์เหรอ
ถ้าไม่มีตังก็
แล้วแต่จิตใจบริจาค
ดูก่อนถ้านี่ก็ให้ลูกพี่ใหญ่
คนแรกก็
คนแรกก็ลูกพี่ใหญ่จัดก่อน
คนแรกก็ไล่เลียก่อน ไล่เลีย
คนแรกก็
ไล่เลียก่อน
ข้อที่สองก็เริ่มถูไถไปเรื่อยๆนี่
ไปสองเริ่มถูไถไปเรื่อยๆเออ
เริ่มมือเริ่มลงมือ
ข้อสองกับมือเลื้อยมือปลาไหลเด้
เรื่อยๆ เออ
ข้อสามก็ คอจังไรคอจังไรตัดไอ้สไลด์หาห้องเด้
เออเข้าท่าเข้าท่าว่ะเราต้องมีไอเดียนะคนเราอ่ะ มันต้องมีไอเดียเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์เนาะใช่ไหม
คอจังไรสไลด์หาห้อง
ข้อที่สองจับแขนจับขาคนละข้าง
เอาละได้คอร์สแล้วเว้ย พอแล้วได้คอร์สแล้ว